สวัสดีค่ะ เอิญเพชรยนต์นะคะ วันนี้จะมาแนะนำคันนี้เลยนะคะ เป็น TOYOTA AVANZA คันนี้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดห้า ตัว S นะคะ เป็นรถปี สองพันสิบสาม นะ ในส่วนของตัวนี้นะคะ เป็นรถครอบครัวที่ราคาถือว่าถูกมากๆ และเป็นที่ต้องการของลูกค้ามากๆเลย ในส่วนของราคาคันนี้อยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ถ้าลูกค้าดูเป็นเงินสด ราคานี้จะยังไม่ได้รวมในส่วนของภาษี เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ คันนี้นะคะ เลขไมล์ยังไม่ถึงแสนนะ เลขไมล์อยู่แค่ เก้าหมื่น นิดหน่อยเองนะคะ ในส่วนของตัวนี้ตัวไฟนะคะ เป็นไฟเดิมๆของตัวรถนะคะ พร้อมไฟตัดหมอกด้านล่างที่ติดมาให้ลูกค้าครบเลย กระจังหน้าโครเมียมนะคะ พร้อมโลโก้ตรงกลางนะคะของ Toyota ด้วย ในส่วนของตัว ป้ายทะเบียนคันนี้นะคะ ลูกค้าจะไม่ได้ป้ายนี้นะ เพราะป้ายนี้ต้องคืนให้เจ้าของคนเดิมนะคะ เดี๋ยวทางเรานะคะ จะเปลี่ยนป้ายให้ลูกค้าเลย เป็นป้ายกรุงเทพเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวพาชมภายนอกแล้วก็ภายในของคันนี้กันนะคะ ว่าจะถูกใจลูกค้าขนาดไหนนะ ในส่วนของตัวแม็กนะคะ คันนี้เป็นแม็กเดิมๆของรถเลยนะคะ มีน็อตนะคะ ห้ารู แล้วก็ตัวยางนะคะ ลูกค้าได้เป็นกู๊ดเยียร์นะ ยางเป็นกู๊ดเยียร์ โครงสร้างคันนี้เดิมๆทั้งคันเลยนะคะ ภายในเดิมๆเลยนะ สำหรับลูกค้าที่มองหารถครอบครัวราคาถูกนะคะ สีขาวคุณภาพเกรด A แนะนำที่นี่เลย ตัวไฟนะคะ คันนี้มีไฟเลี้ยวกระจกมองข้างติดมาให้ลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะ ในส่วนของคันนี้จะเป็นสีขาว ออกสีขาววาวเลยนะ ถือว่า ถูกใจลูกค้าอย่างแน่นอนนะคะ เดี๋ยวให้ดูตัวกระจกนะคะ กระจกเป็นกระจกเดิมๆของตัวรถเลย คันนี้เดิมๆทั้งคันเลยนะคะ กระจกเดิมๆ ที่จับเป็นสีเดียวกับตัวรถ กระจกเดิมๆนะคะ ในส่วนของไฟท้ายด้านหลังนะคะ ไฟท้ายด้านหลังก็จะเป็นเดิมๆของตัวรถนะคะ เป็นเครื่อง หนึ่งจุดห้า ตัว S พร้อมกับคาดตรงด้านหลังนะคะ เป็นโครเมียม โลโก้ Toyota ตรงกลางเลยนะคะ แล้วก็มีที่ปัดน้ำฝนของด้านหลังนะคะ ปัดมาให้อัตโนมัติเลย มี Avanza โลโก้ของตัวรถนะคะ อยู่ข้างรถเลยนะ พร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านหลังนะคะ ที่ติดมาให้ลูกค้าเรียบร้อย ในส่วนของยางอะไหล่คันนี้นะคะ จะอยู่ด้านล่างเลย ยางอะไหล่จะอยู่ด้านล่างเลยนะคะ คันนี้ เป็นรถครอบครัวที่ถือว่า เป็นที่ต้องการสำหรับใครหลายๆคน เพราะว่าเป็นรถเบาะหกที่นั่ง ด้านหลังก็คือกว้างขวางมากๆนะคะ ให้ดูในส่วนของประตูหลังนะคะ คันนี้นะคะ โครงสร้างเดิมๆ น็อตเดิมๆเลยนะ น็อตแน่นนะคะ ไม่มีน็อตขยับอย่างแน่นอน เป็นน็อตเดิมๆ โครงสร้างเดิมๆ ในส่วนของตัวนี้จะติดโช้คจากโรงงานมาให้ลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะ มีแผ่นกันความร้อนเป็นเบาะหนังด้านหลังมาให้เลย ถือว่าโครงสร้างคันนี้เดิมๆเลยนะคะ เม็ดอาร์คเรียงกันสวยๆ ตัวน็อตอยู่ครบนะ มีเซ็นเซอร์หลังมาให้ลูกค้าด้วยเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ รอบคันคันนี้ถือว่า ดูดีเลยนะคะ เดิมๆ กระจกเดิมๆนะคะ ตัวรถกระจกเดิมทั้งคันนะ เพื่อการันตีว่าตัวรถนะคะ ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำตีลังกามาอย่างแน่นอน ในส่วนของตัวนี้จะติดกันสาดมาให้ลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะ ที่จับเป็นสีเดียวกับตัวรถ พาชมภายในกันค่ะ ในส่วนของภายในคันนี้นะคะ จะเป็นด้านในฝั่งประตูนะคะ จะเป็นสีดำ ตัดหนังสีดำ แล้วก็ ตรงนี้นะคะ จะเป็นลายที่แบบ ถือว่าแปลกตาดีนะคะ แล้วก็มีที่วางของให้ถือว่าเยอะแยะมากมายเลยสำหรับคันนี้ตอบโจทย์สำหรับลูกค้าที่ ขนของเยอะใช้สัมภาระเยอะ แนะนำเลยนะคะ รถครอบครัวคันนี้มีช่องเก็บของตรงกลางให้ด้วย เป็นปี สิบสาม ที่ตัวรถนะคะ ถือว่าใหม่มากๆเลย ช่องแอร์คันนี้นะคะ เป็นทรงเหมือนใบไม้นะ แล้วก็ปิดแอร์ปรับแอร์เปิดได้เลยนะคะ พาชมภายในคันนี้กันค่ะ ในส่วนของจอคันนี้นะคะ เป็นจอ ซี ดี ด้วยที่ติดมาให้ลูกค้า สีนี้นะคะ เป็นสีเทา คาดตัวรถมาให้เรียบร้อย ถือว่าดูดีเลยนะ ช่องแอร์ตรงกลางนะคะ มีช่องแอร์ให้เป็นทรงสี่เหลี่ยมนะคะ สองฝั่ง แล้วก็ ด้านบน ระบายความร้อนได้ดีเลย ในส่วนของคันนี้ก็ที่บังแดดนะคะ ติดมาให้ลูกค้าครบ แล้วก็สติกเกอร์ยังอยู่ครบนะคะ มีตัวไฟให้นะคะ ไฟส่องแผนที่ติดมาให้ตรงกลางเลย สำหรับคนนั่งนะคะ ก็จะมีตัวกระจกติดมาให้ลูกค้าเรียบร้อย มีที่จับให้นะคะ ทั้งหมด ห้า อันในรถ มีช่องระบายความร้อนให้ ตัวแอร์ให้นะคะ ถือว่า ครบครันมากๆ คันนี้นะคะ ลูกค้าดีตรงที่ได้เบาะหนังด้วยนะคะ รถครอบครัวที่เป็นเบาะหนังถือว่าดีมากๆนะคะ เพราะว่าเด็กอาจจะทำเลอะได้ แล้วก็ที่คาดเบลต์ก็ เป็นสีดำเช่นเดียวกัน คันนี้นะคะ ตัวแอร์จะเป็นแอร์แบบหมุนอยู่ แอร์แบบปรับหมุน แต่ได้จอ ซี ดี มานะคะคันนี้ เป็นเกียร์ออโต้ขั้นบันได ที่จับของเกียร์ก็จะเป็นหนังด้วย เบรกมือนะคะ มีช่องใส่แก้วน้ำได้นะคะ ด้านหลัง คันนี้มาพร้อมกับตัวพวงมาลัยนะคะ มัลติฟังก์ชันด้วย แล้วก็พร้อมกับสีเทาคาดกับพวงมาลัยมาเรียบร้อย โลโก้ตรงกลางนะคะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยหนังนะคะ คันนี้ พร้อมกับตัวฟังก์ชัน กระจกนะคะ ในส่วนของออโต้นะคะ ถ้าเป็นออโต้ก็จะเป็นในส่วนของคนขับ แต่ว่าฝั่งอื่นก็กดได้ตามปกติ ในส่วนของกระจกข้างนะคะ ก็เป็นกระจกพับไฟฟ้าด้วยที่ติดมากับตัวรถ ภายในก็สวยงามมากๆ เดิมๆทั้งคันเลยนะคะ เป็นเบาะหนังนะคะ ตัดด้วยตะเข็บด้ายสีแดง ลูกค้าได้เบาะหนังมาด้วยนะคันนี้ เป็นรถครอบครัวที่ถือว่าตอบโจทย์ลูกค้าที่ใช้งานระยะยาว เพราะว่าคันนี้ลูกค้าได้ปี สิบสาม ด้วยนะคะ พาชมด้านหลังคันนี้กัน ด้านหลังของคันนี้นะคะ มีในส่วนของกระเป๋าจิงโจ้ที่ติดมาให้กับลูกค้าเรียบร้อยเลย กระเป๋าจิงโจ้สองฝั่ง ด้านหลังก็จะมีตัวแอร์ที่ติดมาให้ทั้งหมดสามตัว มีช่องปรับแอร์ให้ด้วยนะคะ เป็นเบาะหนังที่ด้านหลังก็พับได้นะคะ ที่จริงจะเป็นเบาะเสริมด้านหลังอีกสองตัวนะคะ เป็นรถครอบครัวที่ถือว่าตอบโจทย์สำหรับลูกค้าที่มีครอบครัวเยอะและกำลังหารถนะคะ ที่คุณภาพเกรด A ราคาถูกนะคะ แนะนำเลยที่นี่นะ เดี๋ยวพาชมห้องเครื่องคันนี้กันนะคะ ต้องถูกใจลูกค้าอย่างแน่นอนนะคะ เพราะว่าคันนี้เลขไมล์อยู่แค่ เก้าหมื่น เท่านั้นเอง เบาะหนังนะคะ ทั้งหมดหกตัวเลยที่ลูกค้าได้ไปนะเดี๋ยวพาชมในส่วนของห้องเครื่องคันนี้กันเลยนะคะ พาชมห้องเครื่องคันนี้กันค่ะ ในส่วนของห้องเครื่องคันนี้นะคะ โครงสร้างนะคะ เป็นโครงสร้างฝากระโปรงเดิมๆของตัวรถเลย ตัวน็อตนะคะ เป็นน็อตเดิมๆ ไม่มีน็อตหลวมน็อตขยับอย่างแน่นอน เม็ดอาร์คเรียงกันอยู่ครบนะคะสำหรับคันนี้นะ สติกเกอร์ยังติดมาอยู่ครบนะคะ เม็ดอาร์คเรียงกันสวยๆอยู่ครบเลยนะคะ เพื่อการันตีว่าตัวรถนะคะ ไม่เคยพลิกคว่ำชนหนักตีลังกามาอย่างแน่นอนนะคะ พร้อมกับแผ่นกันความร้อนที่ติดมาให้ด้านหน้าเลย สติกเกอร์ยังอยู่ครบนะคะ เม็ดอาร์คเรียงกันสวยๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ เม็ดอาร์คเรียงกันตัวน็อตนะคะ ไม่มีน็อตหลวมไม่มีน็อตขยับอย่างแน่นอน เม็ดอาร์คเรียงกันสวยๆเลย อันนี้เป็นรอยแต้มสีจากโรงงานนะคะ ยังติดมาให้ลูกค้าอยู่นะ ให้เห็นกันเลยนะคะ ว่าตัวรถที่ลูกค้าได้ไปนะคะ เดิมๆโครงสร้างเดิมๆน็อตเดิมๆทั้งคันเลยนะ ในส่วนของตัวแบตจะอยู่ด้านซ้ายนะคะ มีติดในส่วนของขั้วบวกติดมาให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้ว อันนี้เดี๋ยวจะทำความสะอาดห้องเครื่องให้อีกรอบหนึ่งนะคะ พร้อมกับตัวเครื่องนะคะ คันนี้เป็นเครื่อง วี วี ที ไอ เป็น สิบหก วี ด้วย ภายในคันนี้เดิมๆเลยนะ ยังใหม่สะอาดกริบเลยนะ ด้านล่างนะคะ เดิมๆเลย สติกเกอร์ยังติดให้ครบเลยนะ โครงสร้างด้านในนะคะ สวยๆเลยนะคะสำหรับห้องเครื่องคันนี้นะ ลูกค้าได้ไปนะคะ ถือว่าตอบโจทย์ลูกค้าที่กำลังมองหา Avanza รถครอบครัวอย่างแน่นอน คันนี้ยังว่างอยู่นะคะ ยังไม่ติดจองนะ สำหรับลูกค้านะคะที่กำลังหารถครอบครัวนะคะ ราคาถูกนะคะ คันนี้ย้ำนะคะ ราคาอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น เลขไมล์ไม่ถึงแสนนะคะ ยังว่างอยู่นะคะ ว่างคันเดียวด้วย ลูกค้าที่สนใจคันนี้นะคะ ติดต่อหาเอิญได้เลยนะคะ ผ่านเบอร์มือถือ ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หก เก้า สาม แปด แปด สี่ ได้เลย หรือจะแอดไลน์มาสอบถามคันนี้เพิ่มเติมนะคะ แอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ลูกค้าอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับคลิปนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ